สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Auto meter Lunar Series นะครับ รหัสตัว สี่สองเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ไฟหรี่เป็นเรืองแสงออกจากหลังจอนะครับ สีเขียวสวยๆนะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกตินะครับ ปรับตั้งรอบได้ปกตินะครับ ขออนุญาตไว้รอบต่ำสุดนะครับ ที่ประมาณ สามพัน กว่านะครับ สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อย เดี๋ยวดูการทำงานของ shift light นะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ พัน พันเอ็ดนะครับ รอบเครื่องพัน พันเอ็ด รอบตรงนะครับ ดูการทำงาน shift light นะครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ลองปรับตั้งขึ้นไปที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ โอเคครับ ทำงานปกตินะครับ ขอบคุณครับ